อยากทำคลิปแฝดสามเท่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ในขั้นตอนการถ่ายทำนะครับ ผมจะใช้ขาตั้งกล้องแบบ Magic Arm นะครับ เอามาหนีบกับรั้วสแตนเลสแบบนี้นะครับ ปรับมุมได้ง่ายๆนะครับ เอาโทรศัพท์มาแปะปักเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการถ่ายแบบยาวๆเลยนะครับ action 3 แบบนะครับ ถ่ายแบบไม่ต้อง pause เลยครับ ยาวๆเลยครับ ถ่ายเสร็จแล้วก็ไปตัดต่อได้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่จิ้มบวกเข้ามานะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ ผมเลือกคลิปตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ค่อยๆตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ เดินตรงนี้ครับ ค่อยๆเดินตรงนี้ นี่ตรงนี้ ตัดครับ แบ่งฉากครับ ดึงๆๆนะครับทำท่าโยนตึ้งนะครับ แล้วก็เล่นกล้องไปครับ ถ่ายกล้องไปโอเคครับลุก ตรงนี้ครับ แบ่งฉากครับนะครับ เลื่อนหาตำแหน่งที่2ครับทำท่านะครับมานั่งนะครับ มาสวมหมวกนะสวมเสื้อนะครับทำท่านั่ง ดึงตรงนี้นะครับเตือนนะกี่ที่โอมทำทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดู action นิดนึงนะครับ ตึกตรงนี้ตึกปั๊บนี่ action ตรงนี้แบ่งฉากครับ ลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปครับนี่ครับได้ส่วนที่2มาแล้วนะครับทำท่าหันไปหันมาแบบนี้นะครับนี่ครับดึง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 แบบนี้นะครับนี่อย่างนี้วับนี่นะครับจะลุกนะครับ แบ่งฉากครับ หาลบส่วนที่ไม่ต้องการนะครับเลื่อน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 ครับเอาตอนที่ผมเดินมารดน้ำต้นไม้นะครับ ตอนเดินมารดน้ำต้นไม้นะ เดินมานะครับ เดินเดินเดินตึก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 นี่ตรงนี้แบ่งฉากครับ ลบครับ ส่วนหน้าออกไปครับ จับลงมาข้างล่างเลยนะครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ จับมาทับคลิปตัวหน้าเลยครับตึ๊ดนะครับ แบบนี้เอามานะครับ เลื่อนหมายทับเลยครับมายังมาแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นนะครับทำการมาสเจ้าตัวผมนะครับ ตัวที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยนะครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาเจอเครื่องมือมาสครับ ใช้วงกลมนะครับ ผมใช้วงกลมนะครับ มันจะได้ง่ายในการควบคุมครับแล้วก็ปรับขนนกสักเลข1เลข2ก็พอครับ ประมาณนี้พอ1ก็พอครับ ประมาณนี้จับยืดนิดนึงครับให้มันสูงหน่อยดูตำแหน่งหน่อยสิติ๊กถูกเข้าไปครับนี่ครับ จะเห็นผมเดินอย่างนี้เห็นไหมฮะได้2ตัวละตึ๊ดนะครับ ตอนที่โยนมาตรงนี้ครับตึ๊ดตึ๊กตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเลื่อนนิดนึงค่อยๆนะครับ นี่ครับ ผมจะแบ่งฉากตัวนี้ไว้ก่อนครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จับเจ้าคลิปตัวนี้ลงมาครับ เลื่อนหาตัวนี้นะครับ นี่ไอตัวที่ของที่สวมเสื้อเหลืองเนี่ยครับ จับลงมาข้างล่างด้วยข้อมือภาพซ้อนนะครับ เลื่อนหาเลยครับ ดึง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 จึงลงมาครับ แล้วก็จับเข้ามาทับตรงนี้เลยครับ จับเลื่อนครับ จืดครับ ค่อยๆครับ จับไปครับปืดครับ มาครับปืดครับ จับแช่ปืดมาครับ ใครใจร้อนนี่ทำงานตัดต่อไม่ได้นะครับ โอ้ ตึกนะครับ ดูนะครับ ปืดตึ้งนี่ครับ ตึ้งตรงนี้นะครับทำการมาสเหมือนกันครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสเลยครับ จึกครับ ผมใช้วงกลมเหมือนเดิมครับ ปรับให้มันพอดีๆหน่อย นะครับ ปรับหมุนสักนิดนึงครับ หมุนสักเล็กน้อยนะครับ ให้ control ง่ายๆหน่อย ปรับขนนกเหมือนเดิมครับสักนิดนึงครับ ให้มันเนียนๆนะครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ติ๊กถูกเข้าไปครับ ดูนะ โยนเสื้อไฟ ตึ้งนะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็โยนเสื้อมาอีกได้3ตัวทำกิจกรรมต้องเต้งต้องเต้งต้องเต้งแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับก็ขอตัดส่วนท้ายออกนิดหนึ่งแล้วกันนะ ตัดส่วนท้ายออกให้มันเท่าๆกันนะครับ แบ่งฉาก แบ่งฉาก แบ่งฉากครับ แล้วก็ลบส่วนท้ายออกไปครับ ลบส่วนท้ายออกไป ลบส่วนท้ายออกไป เรียบร้อยแล้วครับนะครับ ได้3ตัวครับ แฝด3ตัวทำกิจกรรมแบบนี้ครับ Export ไปใช้งานได้เลยครับ ถ้าเราตัดต่อได้ ถ้าเราถ่ายคลิปสวย เราจะรวยด้วยคอนเทนต์ อาจารย์เปียกจะสอนถ่ายทำครับ